ได้เวลาตื่นแล้ว เจ้า พ่อช่วยเราเดี๋ยวเราตามมันฮะนั่นมันใครอยู่ที่คอมเราเนี่ย ดูสิ
Yes ในที่สุดเราได้แฮ็กคอมของมินดี้ มินดี้นั้นจะไม่ได้
ฮะ
มินดี้นั้นจะได้ไม่ต้องอัปโหลดคลิป โอเค ลงคลิปนี้ โอเค ตึ๊ด ความจริงว่าทำไมมินดี้นั้นไม่ดี โอเค ได้เวลาลงคลิปปลอม โอเค ลงคลิป มินดี้นั้นไปตีตบหน้าคน โอเค มินดี้น่าจะเสีย subscriber เยอะมาก เพราะเราลงคลิปปลอมพวกนี้
นี่
เฮ้ย ไม่การแล้วต้องรีบไปแล้ว
นายทำอะไรนะ เอ้ย กลับมานี่นะ ฮะ หายไปไหนแล้วเนี่ย อยู่ในซอกนี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อน ปุ๊ช มันคงหายไปไหนแล้วเนี่ย ไปที่ฐานดีกว่า หน่อยแน่นะคุงอะไรกันเนี่ย ได้ยินว่าแฮกฮักอะไร ลองไปดูคอมฉันซิฉันลงอะไรลงไป ใช่ว่านะคุงลงของฉันไปนะเนี่ย ฮะจริงด้วยนั่นมันคลิปอะไรเนี่ยดูสิ
นี่คือความจริงว่าทำไมมินดี้นั้นตบหน้าคน ทุกคนช่วงนี้มินดี้ fall off ทุกคนอาจจะงงนะว่าอะไร ง่ายๆก็คือช่วงนี้นะทุกคนมินดี้นั้นไม่ได้อัปโหลดเราคือพี่ของมินดี้นะทุกคน แล้วเราก็จะบอกว่าทำไมมินดี้นั้นได้ตบหน้าคนเมื่อเช้านี้โอเคทุกคน
ฮะ ฉันไม่เคยตบหน้าใคร
นี่แหละทุกคนอย่าลืมกด unsubscribe จากมินดี้นะอย่าลืมติดตามช่องเรานะแล้วทุกคนข่าวนี้มันจริงเลย 100% นะทุกคนไปเชื่อข่าวอื่นไม่ได้แล้วนะ เชื่อเราเลยนะ โอเคทุกคน บ๊ายบาย
ฮะอะไรกันเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวเราลืมบอกไป เราจะวางลิงก์ให้สำหรับช่องเรานะ มินดี้นั้นจะโดน cancel และติดคุกสำหรับทำคนอื่น บ๊ายบายนะทุกคนอย่าลืมไปบอกตำรวจนะว่าให้จับมินดี้ไปแล้วก็ cancel มินดี้นะทุกคนมินดี้ถอนอะไรต่างๆ TikTok Twitter นะ
ฮะอะไรเนี่ยขนาดนี้เลยเหรอหน่อยแน่นะคงฉันจะมาหาเกตตอนหน้า แต่ตอนนี้ฉันกำลังรีโนเวทที่นี่อยู่ หน่อยแน่นะคุณฉันลบได้ไหมเนี่ยลบไม่ได้กดตรงไหนเนี่ย VIP อะไรเนี่ย
เฮ้เฮ้มินดี้ตึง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 ว่าไงมินดี้มันสายไปแล้ว
ลงตรงมัน ว่าไง
สมมติเธอ delete วิดีโออ่ะมันก็ไม่ช่วยอะไรหรอกเพราะคน 200,000 คนเห็นไปแล้ว เห็นคลิปไปแล้ว
ฮะ
แล้วดูดิ
ว่าไงนะ
subscriber เธอก็ใกล้เคียง 200,000 ซะด้วยละสิ เธอน่าจะเหลือ0 subscriber นะ <laughs>
ไม่ เราต้องเริ่มใหม่หมดเลยเหรอเนี่ย
แถมเรามีพวกสัตว์เลี้ยง OP มากเลยนะ YouTube นั้นจะแบนเธอแล้วก็ท้าให้เธอ cancel เนี่ยเรามีทิปอันหนึ่งให้เธอไปเอาสัตว์เลี้ยงใหม่ๆไปกาก
ฮะหน่อยแน่นะคุณกล้าดียังไงมาพูดแบบนั้นกับฉัน
แล้วแถมเธอก็นอนพื้นหินว่ะ
ฉันไม่ได้นอนพื้นหินซะหน่อย แต่ไหนๆก็แล้วน้องคุณพูดแบบนี้ ไหนๆฉันก็ต้องลงคลิปบ้างล่ะสิ เคไปกัน เค คลิปเราน่าจะดังมากเลยนะคลิปนี้ ฉันจะลบคลิปว่า ทุกคนนี่คือคลิปสำหรับมินดี้นะ ที่นะคุงลงไปอ่ะมันปลอม แต่นะคุงก็ตัดต่อคลิปนั้นด้วย อย่าไปเชื่อเลยนะทุกคน เขาโกหก แล้วเขาพยายาม
ชึบขโมยกล้อง
เอากล้องกลับมานะ
ที่เราไม่ให้เธอลงหรอกเราขโมยกล้องทองของเธอ
อ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยกลับมา
แล้วทุกคนดูดิ ดูคนนี้ดิ
เอ้ยกลับมากลับมาเราจะไม่ให้เธอ
เขาจะมาแย่ง
cancel เรากลับมากลับมา เอ้ยหน่อยนะเธอโอ้กลับมานี่เราบอกว่าอย่าลงคลิปนั้นกลับมา
เห็นไหมทุกคนเขาพูดว่ายังไง เขาพูดว่าอย่าลงคลิปนั้น ได้ยินไหมทุกคน โอเค เดี๋ยวเรารีบ
ไม่เป็นไรเรามี auto clicker ค่ะ
ไปลงคลิปนั้นดีกว่า
เรามี subscriber เยอะกว่าเธอไม่มีใครเชื่อเราหรอกเอ้ยหมายถึงเธอหรอกเรามีอยู่ใกล้600,000 subscriber แล้วเนี่ยค่ะ
ฮะอะไรกันเนี่ย เธอมี auto click อ่ะ เราต้องรีบ แล้วคุณเขาโกหกทุกคนเลยเนี่ย
ไม่มีใครดูคลิปเธอหรอกเพราะมีคนกด unsubscribe ไปหลายคนแล้วสัก10,000 คนแล้วมั้ง
ฮะ หมายความว่า หน่อยแน่นะคุณ
โอ้โหเราเทคขึ้นตั้งเยอะแน่
เราต้องรีบทำให้เสร็จสิ้น ไปกันทุกคน
มันน่าจะใส่แสงนีออนได้นะเนี่ย subscriber เราเพิ่มสัก 50,000 60,000 70,000
ฮะ
โอ้ทุกคนขอบคุณนะสำหรับ38 billion หรือ38 เอเลียนเราไม่รู้แล้วแต่ขอบคุณมากเลยนะทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อกล้องใหม่ได้แล้วนะเพราะว่าทุกคน the gold กดไลค์กด subscribe เราด้วยนะทุกคน217 ล้านเยอะเกินเราน่าจะไปสุ่มสัตว์เลี้ยงเพิ่มแล้วนะ
ฮะ
อ๋อนี่เรามีทิปหนึ่งเอาสัตว์เลี้ยงใหม่
เงียบๆ
สัตว์เลี้ยงมันช่วยมากเลยนะมินดี้อันนี้เราสงสารเธอแล้วก็เลยบอก สัตว์เลี้ยงมันช่วยมาก
แต่เธอลงคลิปนั้นไป
สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง ก็พอเพื่อ subscriber แต่ช่างเถอะเราสาบอกเธอนี่สัตว์เลี้ยงนั้นมันช่วยคูณแบบสมมติปกติเธอได้ 100K ใช่ไหมมินดี้แล้ว subscriber ก็จะหมายถึงผู้ช่วยนะก็จะทำให้เธอได้1ล้าน
เออ
K เอ๊ะหมายถึง1ล้านบาทอะแทน 1K อะ
อย่างนี้ก็ดีสิ
แต่เธอมี subscriber หมายถึงผู้ช่วยที่ค่อนข้างเวลน้อยอะนะ ก็ <laughs>
โอ้ย ซื้อเตียงดีกว่า จะได้นอน
อัปเกรด Markiplier ได้หรือเปล่า
จะซื้อโคมไฟนี่มาดีกว่า
ไว้อัปเกรด Flip Flap Flamingo ดีกว่า
โอเคแล้วก็ซื้อพวกนี้ โอเคเราคิดว่าตอนนี้ เรามีอยู่แค่40อันนี้เองเหรอ
อู้เยอะมากเลยนะเนี่ย เทคโนเบลดด้วย
โหอะไรเนี่ยฉันซื้อเตียงไม่ได้ด้วย ไปดีกว่าเดี๋ยวเราคงเขานำหน้าเรา ทำคลิปอีกดีกว่า
เราคือคนที่5,000ที่เล่นเกมนี้ อ๋อมันดี้เราสงสารเธอมีอะไรจะให้เธอ กด yes เราสงสารเธอจะให้เธอตัวนี้ก็แล้วกัน
จริงเหรอ ฉันจะแก้แค้นเธอ
เธอคิดแล้วเหรอว่าเราจะเอาเธอคิดแล้วเหรอว่าเราจะเอาผู้ช่วยให้คนแก้ผ้าแบบเธอ
มาตัดต่อคลิปนี้ดีกว่า ทุกคนจริงๆแล้วว่านะคุงอ่ะเขาใจร้ายมากเลย ชั่วโมงต่อมา
เฮ้ยตึช
โอ๊ยเจ็บอ่ะปึ๊ช
delete คลิป delete คลิปตืดเรา
ปึ๊ช
delete คลิปไปแล้ว คนนี้ที่ออกจากออฟฟิศเราเนี่ยเราจะเรียกตำรวจแล้วนะ private property ตืด191โอเคครับ
ไม่
ช่วยมาที่ในที่สุดเธอไปซะดี นี่แหละ the goal.
ยังไม่ถึง มา อะไรนะ เราต้องไปสุ่ม เราต้องไปสุ่มสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ๆเพราะว่าน้องคุงแสงหน้าเราแล้ว ไปดีกว่า น้องคุงน่าจะกากน่าดู รีบไปดีกว่า
มินดี้เราเป็นคนที่มี subscribe
ว่าไงนะ
เราเป็นคนที่มี
อะไรนะ
เราเป็น subscribe เอา
อะไรนะ
เราเป็นคนที่มี subscriber 100,000 ก่อนเธออีกนะมินดี้เธอคิดแล้วหรอว่าเธอสามารถชนะเรา
อะไรนะฉันไม่ได้ยินเธอ พูดอะไรอยู่
ไม่เป็นไร เฮ้ยทุกคนเราได้เยอะมากแล้วเนี่ย คนถ้าเกิดเราผ่านมินดี้ครั้งแรกเราต้องผ่านมินดี้อยู่แล้วพอเราใกล้1 ล้าน subscriber แล้วนะทุกคนแล้วเราก็จะได้ play button ทองแล้วทุกคน เหมือนไข่ทองของเธอ
ว่าไงนะ
โอเคแล้วไปสุ่ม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 
อะไรนะ
สุ่มสุ่มสุ่ม
อะไรนะ
มินดี้ไม่เป็นไรมันจะ auto equip อยู่แล้วมันจะใส่ให้เองเธอไม่ต้องกด
ไม่แต่เอามันเอาอากาศให้เรา
ยิ่งตัวเลขเยอะมินดี้มันเน้นตัวเลขไม่ใช่ epic มันเน้นตัวเลข
ใช่ก็ดูอยู่
แล้วทำไมเธอเอาออกไม่อันนี้มันเรียงเป็นอันดับแล้วว่าตัวไหนดีสุดมันเรียงเป็นอันดับแล้วเธอจะ
ใช่ไงก็จะทำมาแบบนี้ไง
เอาแล้วทำไมเธออันนี้แล้วทำไมเธออันนี้ควิปล่ะ
เธอเป็นอะไร ก็มันหายไปอะที่ฉันสุ่มอะ เธอชอบกวน มาทำคลิปแซงหน้านะคุณกันทุกคน ถึงว่าทำไมบางคนยูทูบเบอร์บางคน เขายัง อัดคลิป เจ๋งกว่านะคุณอีก มีคนดูยูทูบเบอร์อีก คนอื่นตั้งเยอะอะ ไม่เหมือนนะคุงนะคุงอันดับ5 ล้านอะนะคุงอันดับที่5 ล้านอะ
ส่วนเธออันดับที่10 ล้าน
อะไรนะไม่ได้ยิน
โอเคได้เวลาอัปเกรดเทคโนเบลด อัปเกรดให้หมดเลยเอามาเลยเทคโนเบลด OP เกิน 126K นะทุกคน โอเคอัปเกรดแจ็คเซ็ป เราว่าสัญญาง่ายขึ้นมากเพราะเราใส่ skill ไปเลย
ทุกคน
อุ
เราแซงหน้านะคุง
้ย
เยอะมาก เพราะว่าเราคงไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย
แซงหน้าและวิวเรายังเยอะอยู่ตัว
อะไรนะ
เฮ้ยทุกคนนะ อุ้ย 732K สัตว์เลี้ยงเรา 732K นะ ทุกคนสัตว์เลี้ยงเรา
ทำไม
732K นึกดูดิเราน่าจะได้1 billion ต่อวิอะทุกคน
อ๋อใช่ลืมไปทุกคนเราซื้ออันนี้มา โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลัง ใส่ตรงนี้อยู่โอเค เสร็จแล้ว สวยขึ้นตั้งเยอะ แต่ว่ามันบังทางเราไปหน่อยนะ เราใส่แบบทางนี้ก็ได้นะ โอเค เสร็จแล้ว มันมีพวกนี้อยู่อ่ะ เทเอาไปวางอันนี้กัน
เฮ้ยเรามีข่าวดีเราสามารถอัปเกรดสัตว์เลี้ยงให้ตัวได้โอเคได้เวลาอัปเกรดเทคโนเบลดแล้วมา เอาไม่ใคร
มีโคมไฟด้วยทุกคนเราซื้อมาเผื่อ
โอ้ my god
ตอนนี้เราก็ต้องรีบไปซื้ออันใหม่
196 เค ตัวดีสุดก็แมวว่า โอเค
เราต้องรีบซื้ออันนี้ให้ได้เลย โหเราคงได้นี้ไปเลยว่า
เราต้องอัปเกรดนินจาเราต้องปลดล็อกอันต่อ อ๋อดู
โอเคเรากำลังได้ ชิป10 10,000 10,000 11,000 11ช่างเถอะทุกคนดูดิทุกคนเราได้เยอะมากเลยอะ เคเครื่องนี้ดิ ใช้งานดีขึ้นตั้งเยอะ
เราใกล้ปลดล็อกไข่อันต่อไปได้แล้วเนี่ย
ปลา
เหลือแค่สัตว์เลี้ยงเวล 6 ตัวนึงโอเคมาทุกคน
กับฐานกันคน ทุกคนช่วยเราด้วยนะ
ไม่มีใครช่วยเธอได้หรอกถ้าเกิดเธอไม่มีใคร
ฉันไม่ได้พูดกับ
ช่วยทุกคน
ดูดิทุกคนเราได้โคตรเยอะเลยอะ
72เยอะเลย โอเคเราปลดล็อกไข่อันต่อไปละ ไม่เป็นไรเรามีอยู่150ไม่เป็นไรเรามีอยู่150
เออ ดูดิทุกคน
แล้วเราไปทำคลิปแล้วเอาเงิน
เราทำคลิปเยอะมากเลย
เยอะๆ
ตอนนี้มีคนดูเราอยู่ ตั้ง 110,000
โอเคทุกคนตอนนี้เราต้องถึง 700,000 subscriber แล้วเราจะเป็น the goat
ไปกันทุกคน ขอบคุณนะที่กด subscribe
เธอยังใช้กล้องนั้นอีกเหรอมัน900 ปีที่แล้วนะ
เราอยากใช้อะ
นั่นมันกล้อง caveman นะ
ผิดเหรอ ที่ใช้อะ
ก็เรามีกล้องใหม่ล่าสุด
แล้วมันผิดเหรอ
ยิ่งกล้องมีคุณภาพคนยิ่งดีเฮ้ยทุกคนขอบคุณมากสำหรับ 700,000 subscriber นะ
ฮ่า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 
โอ้ยพวกเราได้100 กว่า billion เป็น trillion แล้วมั้ง
โอเคทุกคน ตอนนี้เราได้อยู่เมื่อไหร่อ่ะ
เจอกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เราใกล้1 ล้าน subscriber แล้ว